ดูแล้วเด้อ ฮะ ใช่ ดู
ไอ้พวกที่ยาปากนี่คือ
สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ตรงกลางอ่ะ บีบตรงกลางเนี่ย นั่นแหละ
กินข้าวเดี๋ยวมันบอกไม่ได้ ไม่รู้คนกินข้าว
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชม9ล้านดวงใจนะครับ หลวงปู่แหวนครับช่วงนี้กระแสแรงแซงทางโค้งครับผม หลวงปู่แหวนสุจินโนครับวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เหลืออยู่เหรียญเดียวครับหลวงปู่แหวน นะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยครับพาราเบาๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่น้อง16ล้านดวงใจนะครับ ผมส่องหลวงปู่แหวนให้ชมครับพี่ ใครทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีท่านพี่26ล้านดวงใจครับผมสวัสดีพี่26ล้านดวงใจด้วยครับ มาชมเหรียญหลวงปู่แหวนครับ ช่วงนี้กระแสแรงแซงทางโค้งครับ กำลังมาแรงครับช่วงนี้หลวงปู่แหวน นะครับเหรียญนี้เป็นปี19ครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์ให้ผม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามนะครับผมพาราแบ่งปันนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการครับพี่น้อง นี่ครับเหรียญหลวงปู่แหวนครับปี19ครับ2519ครับ นี่ครับก็เหลืออยู่เหรียญเดียวครับ สวัสดีทุกท่านนะครับคอมเมนต์สอบถามได้ครับผมก็มีอีกหนึ่งครับหนึ่งองค์ก็เป็นล็อกเก็ตครับ ด้านหลังก็เป็นนางกวักครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นนางกวักตรงนี้ครับนี่เป็นล็อกเก็ตด้านหน้า เป็นล็อกเก็ตหน้าหนาครับผมขอบหนามากครับ นี่ครับขอบหนาตึ๊บเลยพี่น้อง ครับนางกวักครับด้านหลัง นี่ก็เป็นรูปหลวงปู่แหวนครับ พี่ชัยว่า ผมมีหลวงปู่ฟั่นครับโอ้หลวงปู่ฟั่นรุ่นอะไรครับพี่ รุ่นอะไรเอ่ยหลวงปู่ฟั่นครับมีหลายรุ่นมากครับผม100 กว่ารุ่น น่าจะ120 รุ่นครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์ หลวงปู่แหวนก็เลยเหรียญเดียวครับพี่ช่วงนี้หลวงปู่แหวนกระแสแรงมากครับ อ๋อรุ่น4โอ้รุ่น4นิยมนะรุ่น4อ๋อ1 2 3 4โอ้เป็นรุ่นที่นิยมนะครับ1 ถึง 7รุ่นที่นิยมครับ1 ถึง 6หรือ 7เลย ทรงพิมพ์เป็นเดียวกันนะ แต่แยกด้านหลังเหรียญ นี่ครับสมเด็จหลวงปู่หงครับ หลวงปู่หงวัดเพชรบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่ครับ ก็เพิ่งเช้ามาเมื่อวานครับพี่ เดินสนามพระมาเมื่อวานที่ตลาดไทยครับช่วงเย็นครับผม แต่สภาพองค์นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มุมนี้จะแตกครับตรงมุมครับมี3 จุดนี่1 จุด เจ้าของเขาเก็บไม่ดีครับกล่องหายไปไหน2 จุด นี่ก็เป็น3 จุดครับ กระเทาะ3 จุดตรงมุมครับทั้งหมดเลยครับ นี่ก็กระเทาะนิดเดียวตรงนี้ นะครับฝังเม็ดพลอย1 เม็ดแล้วก็ตะกรุด1 ดอกครับตรงนี้ครับ ตรงฐานท่านครับผม หลวงปู่หงครับพาราเบาๆ ปล่อยตามสภาพครับ รุ่นนี้ถ้ามีกล่องต้องมี300บวกครับแต่วันนี้ ผมเอา100เดียวครับเนี่ย100เดียวพร้อมเดินทางพี่ ประกันพระแท้ครับเนี่ยขายตามสภาพครับกระเทาะมุมนี้ครับด้านล่างแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมกระเทาะ พี่เช่าไปพี่เอาไปเลี่ยมครับใช้พุทธคุณครับดีเลยครับ หลวงปู่หงวัดเพชรบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับชัดเจนครับผม พารา100 บาทเท่านั้นนะครับ เบาๆครับ มีอีกไหมครับปู่หง มีอีกเหรียญหนึ่งครับอีกรุ่นหนึ่ง มีรุ่นนี้ครับ นี่ครับ รุ่นเก้ามงคลครับพี่ ตอนนี้มีรุ่นเก้ามงคลครับชนเจริญพรล่างเจริญพรบนนะ ผมปล่อยไปหมดแล้วครับเจริญพรล่างเจริญพรบน นี่ครับเหลือรุ่นนี้ครับเก้ามงคลครับหลวงปู่หง นี่ครับวัดเพชรบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับชื่อรุ่นตรงนี้ครับรุ่นเก้ามงคล84 ปีครับผม จะสร้างเมื่อที่23 มีนาคมนะครับ45ครับพ.ศ. 45ครับผมนะครับ ก็เป็นพระหลักย่อยๆของท่านครับไม่แพงครับผม เก้ามงคลครับ พาราเบาๆครับพี่ แบ่งปันครับ น้องเปิดไม่แพงครับเหรียญนี้เอาไป150ครับ150พร้อมเดินทางครับผมจัดไปพี่150โอ้ตีราคาแล้วปูฟันให้ผมเลยได้ไหมเป็นรุ่น6โอ้รุ่น4ก็โอ้พรา น่าจะหลักไปหลายหมื่นครับพี่ถ้าสวยๆสภาพสวยๆ หลักหลายหมื่นนั่นแหละ ถ้าเป็นรุ่น1กับรุ่น2หลักหลายแสน ถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้ายิ่ง รุ่น1เนื้ออัปปาก้านะปีกเครื่องบินนะ เรียกว่าเหรียญปีกเครื่องบินไหมเนื้อปีกเครื่องบินนะ ราคาเป็นล้าน 2-3 ล้านครับ แต่รุ่นนี้น่าอยู่หลักหมื่นครับรุ่น4พี่ ปีกเครื่องบินเหมือนกันไหมครับน่าอยู่หลักหมื่นหลายหมื่น ถ้าเป็นพระหลักนั้นต้องไป หาสายตรงที่ป้อมสกลนครนะครับ ผมไปหาอาจารย์ป้อมสกลนครครับสายตรงหลวงปู่ฟั่นครับ ของผมมันคล้ายสีทองครับ อ๋อเป็นชุบทองเหรอ เป็นเนื้อกระไหลทองนี่ครับ ไม่เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นสีทอง ก็หลักหมื่นครับรุ่นสี่อยู่หลักหมื่นครับไม่ยังไม่น่าถึงแสนครับผม แต่อยู่หลักหลายๆหมื่นครับผม มีพระอาจารย์โตไหมครับ พ่อโตพรหมรังสี หลวงพ่อโตเดี๋ยวผมมีป่ะครับผมคิดดูก่อนครับพี่แป๊บหนึ่งครับ ไม่มีพี่ไม่น่ามีครับผมพระอาจารย์โต นี่ครับมีสมเด็จหลวงปู่เฮงด้วย ปี60ครับสมเด็จหลวงปู่เฮงนะครับเกตทะลุซุ้มครับเศรษฐีชินบัญชรครับ วัด พัฒนาธรรมนารามครับหรือว่าวัดบ้านด่านนี่ครับ นี่ครับพอคูณสวยๆครับเพิ่งเช่าได้เมื่อวานครับผม นี่ครับเพิ่งได้มาชุดใหม่เมื่อวานครับผมไปเดินสนามเมื่อตอนเย็นเมื่อวาน เหรียญหยดน้ำหลวงพ่อคูณปี57ครับพี่ นี่องค์นี้สวยจริงครับพี่ ภาระแบ่งปันครับภาระแบ่งปัน เหรียญหยดน้ำนะครับหยดน้ำ ครับ มีพระปรึกษาธรรมะของร.5กับ พุทธ อุทยานโตไหมครับไม่มีเลยครับพี่ไม่มีครับ ก็มีแต่หลวงพ่อคูณครับตอนนี้ พ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงปู่ผาง หลวงปู่แหวนครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับอยากชมองค์ไหนครับคอมเมนต์มาได้ครับผม นี่เป็นหลวงพ่อคูณครับรุ่นทรงน้ำพี่ นะครับรุ่นทรงน้ำปี38ครับ เหรียญนี้ครับสวยๆครับจัดสร้างโดยกองกระสาบครับรุ่นนี้ นี่ครับเหรียญขอบหนากลมรึบ เป็นรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นของท่านครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ หลวงปู่หงหลวงปู่หงหลวงปู่หงครับพระร้อยเดียวครับ มีท่านใดสนใจปิดไหมครับ มีหลวงพ่อ งอไหมครับพ่อเงินมีครับผมพ่อเงินมีแน่นอนครับ พ่อเงินพ่อเงินพ่อเงิน เดี๋ยวผมหาก่อนพ่อเงิน มีที่รู้ไว้ไหนครับ ไม่รู้ไว้ไหนเลยครับพ่อเงิน หาไม่เจอพี่ หลวงพ่อเงินหาไม่เจอครับผม เดี๋ยวผมให้ชมองค์นี้ครับ ครับหลวงพ่อพัดพอเงินผมหาไม่เจอพี่ไม่รู้ไว้ไหนครับ ไม่เจอหลวงพ่อพัดครับมีดหมอหลวงพ่อพัด นี่ครับรุ่นนี้ที่เด็ดเลยพี่ มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับรุ่นเศรษฐี100 ปีพญาวานรครับผม นี่ครับ สวยๆครับพี่สวยๆ ใครสนใจพิมพ์คอมเมนต์มาครับผม ขาเบาๆครับแบ่งปันครับผม อยากชมองค์ไหนครับพี่ ก็มีเท่าที่เห็นครับอยู่หน้าจอผม รายการอื่นผมก็ มีอยู่ครับแต่ยังไม่เอาออกมา เอามาทีละรายการครับ พ่อแพรไหมครับพ่อแพร พ่อแพร นะครับพี่กุลทองครับผมพี่กุลทองครับ คุณแพร90 ปี 36ครับ สมเด็จหล่อพ่อแพรนะครับ มืดตึ๊บเดี๋ยว ไฟไม่พอพี่ ใครติ้งอะไรมาอย่าง
หลาย
อะไรกัน ว่าไง ตรงนี้นะ